สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำสาคูมะม่วงน้ำกะทิสดกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานมันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราใช้สาคูนะคะ เม็ดเล็ก หกสิบ กรัมค่ะ เราก็จะล้างผ่านน้ำนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำสาคูลงไปต้มให้สุกค่ะ เมื่อสาคูลอยน้ำขึ้นมานะคะ เราก็จะต้มต่ออีกประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ เพื่อให้สาคูสุกขนาดตากบนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดเตาแล้วก็พักไว้นะคะ ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำกะทินะคะ เราใช้กะทิอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ใบเตยค่ะ สองถึงสาม ใบ น้ำตาลทราย เก้าสิบ กรัมค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นเราก็จะต้มกะทินะคะ ให้เดือดค่ะ ค่ะ พอกะทิเดือดแล้วนะคะ ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำสาคูนะคะ ที่เราต้มเสร็จแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ เราก็เทน้ำออกแล้วก็นำสาคูนะคะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะพักกะทิของเรานะคะ ให้อุ่นก่อนค่ะ เราก็จะนำมะม่วงสุกนะคะ มาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ เราก็จะนำมะม่วงของเรานะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำกะทิของเราก็อุ่นแล้วค่ะ แล้วก็จะนำมะม่วงที่เราหั่นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้คือปริมาณตามชอบนะคะ แล้วก็ใช้ประมาณหนึ่งลูกค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยค่ะ วันนี้นะคะ แม่เนยก็ใช้ถ้วยพลาสติกนะคะ ขนาด หก ออนซ์ค่ะ แม่เนยจะทำเสร็จแล้วก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ทานค่ะ เวลาทานเย็นๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เราก็จะตักประมาณสักเศษสามส่วนสี่ของถ้วยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สาคูมะม่วงน้ำกะทิสดของแม่เนยนะคะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ รสชาตินะคะก็จะมีหอมหวานมัน แล้วก็อมเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะ เข้ากันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนยFoodด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ